นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ พวกเราทีมกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสงขลา ภายใต้การดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์สร้างสุขชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจะโหนงอำเภอจะนะนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรนั้นลองไปติดตามกันดูค่ะ
นะครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุตรฤดีเสือหมัด นักกายภาพบำบัดชำนาญการโรงพยาบาลจะนะค่ะ ปฏิบัติงานที่ศูนย์สร้างสุขชุมชนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจะโหนงค่ะ ในส่วนของงานกายภาพบำบัดนะคะ การปฏิบัติงานของเราเน้นการส่งเสริมรักษาฟื้นฟูนะคะ และก็เน้นการเข้าถึงบริการเชิงรุกที่มากกว่าเชิงรับ เพราะฉะนั้นการที่อบจสงขลาและศูนย์สร้างสุขชุมชนเข้ามาสนับ สนุนในส่วนนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลย เพราะจะได้เพิ่มการเข้าถึงบริการ เพราะจากงานบริการที่ผ่านมาพบว่ามีผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ป่วยหลายรายนะคะ ไม่สามารถที่จะเดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลได้ ส่งผลให้กลุ่มคนเหล่านี้เกิดความพิการในบางส่วนของร่างกายไปอย่างน่าเสียดาย เนื่องจากไม่สามารถเข้าถึงกระบวนการการรักษาที่ทันท่วงที อาจจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของสภาพร่างกายที่ไม่พร้อม แต่เมื่อมีการสนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็คือช่วยในเรื่องนี้ได้มากค่ะ ในเรื่องของคุณภาพชีวิต
ป้าถึงที่ค่ะ
ป้าสมพิษ
ป้าจะเริ่ม
ป้าชะแลมค่ะ
ขึ้นค่ะอาการดีขึ้นค่ะ
มีอาการดีขึ้นโอ้ยยิ้มทั้งสองคนแสดงว่าดีขึ้นจริงๆ
ให้บริการก็ใจดีค่ะ
ใจดี
ควรจะเปิดหลาย ๆ ที่ค่ะ
เพราะว่าอะไร
เพราะให้ความสะดวกกับชุมชนค่ะ
อ่า
เดินทางใกล้เนาะ
เดินทางก็ไม่ไกล เดินทางใกล้
ทำให้เกิดมีผู้ช่วยแขนขาของเราอะในพื้นที่เพิ่มขึ้นสิ่งสำคัญคืออบจเล็งเห็นในความสำคัญของการกระจายบริการเหล่านี้เพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุที่กำลังจะเกิดอันนี้สำคัญที่สุดคือหัวใจ